Test test ผม GAz ศูนย์ เค นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกจุดซื้อผลปีศาจแล้วก็จุดรี stat แล้วก็รีผลนั่นเองนะครับผมจะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ <coughs> อยากเก่งแบบไม่ต้องฟาร์มอยากเทพแต่ไม่ต้องรอกันไหมครับผมขอแนะนำร้าน Edit เหมย Shop นะครับบริการรับฟาร์มแบบต่างๆใน Roblox ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy และอื่นๆอีกมากมายพร้อมทั้งจำหน่าย ไอ ดี เกมพร้อมเล่นใน Roblox และเทพโค้ดอีกด้วยนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับยังมีบริการกด game pass ราคาถูกและเติม Robux ราคาสบายกระเป๋าอีกด้วยนะครับใครสนใจก็สามารถกดลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็เหมือนต้นคลิปที่พูดไปเหมือนเดิมนะครับผมในคลิปนี้นะครับจะมาบอกจุดซื้อผลปีศาจแล้วก็จุดรี stat แล้วก็รีผลโดยเราเนี่ยไม่ต้องเสีย Robux สักกะ Robux เดียวเลยนะครับผมโอเคนะครับอันดับแรกนะครับผมจุดที่เราจะไปเนี่ยมันเป็นเกาะหนึ่งเกาะซึ่งเป็นอารมณ์แบบว่าเกาะกลางแบบเกาะศูนย์รวมของคนอะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นเกาะเซ็นทรัลพาร์คนะครับซึ่งการที่เราจะไปเซ็นทรัลพาร์คเนี่ยคือถ้าแบบว่าไม่มีเข็มทิศของมันเนี่ยก็คือเราต้องแนะนำว่ามาเมืองออเรนจ์ที่ผมอยู่ตอนนี้ก่อนหรือว่าเมืองบาร์กี้ก่อนนะครับเพราะว่าเมืองบาร์กี้เนี่ยมันจะใกล้กับเมืองเซ็นทรัลพาร์คที่สุดนั่นเองนะครับผมแล้วก็พอเรามาถึงเมืองบาร์กี้เสร็จแล้วนะครับก็ทำการเอ่อไปยังทิศนี่นะครับผมไปยังทิศระหว่าง S แล้วก็ เอส ดับเบิลยู นะครับผมก็ตรงไปเลยประมาณ สี่ร้อย เมตรจะถึงเมืองเซ็นทรัลพาร์คนะครับแล้วก็วิธีการมาเกาะบาร์กี้สำหรับคนที่ไม่เคยมานะครับผมคือเราจะต้องซื้อ log pose ของเกาะบาร์กี้เนี่ยจากเกาะเชียวทาวก่อนนะครับผมแล้วก็เกาะเชียวทาวเนี่ยสามารถซื้อ log pose ของเกาะเชียวทาวเนี่ยได้ที่เกาะเริ่มต้นนั่นเองนะครับผมก็สามารถซื้อต่อๆกันมาจนมาถึงเมืองบาร์กี้ได้นั่นเองนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเมืองเซ็นทรัลกันเลยนะครับว่าในเมืองนั้นจะมีอะไรบ้างนะครับผมโอเคครับตอนนี้นะครับผมก็มาถึงเมืองเซ็นทรัลพาร์คแล้วนะครับซึ่งในเมืองเซ็นทรัลพาร์คนะครับผมหลักๆก็คือจะมีเรื่องของเอ่อจุดขายผลปีศาจนะครับผมหรือว่าเป็น black market ผลปีศาจนะครับแล้วก็ เอ็น พี ซี รี stat แล้วก็ เอ็น พี ซี รีผลปีศาจนั่นเองนะครับซึ่งมาพูดถึงเรื่องผลปีศาจก่อนแล้วกันนะครับผมซึ่งจะอยู่ตรงข้างใต้ตรงนี้นะครับผมนี่เดินเข้าไปก็จะมีผลปีศาจวางขายอยู่นะครับแล้วก็เนี่ยนะครับผมมันจะมีระยะเวลาบอกนะครับว่าอีกกี่ชั่วโมงนะครับผมอีกกี่นาทีนะครับจะมีการ restock ผลปีศาจนะครับซึ่งผลปีศาจมันก็จะมาสุ่มวางขายเรื่อยๆในที่นี่นะครับผมนี่ก็จะมีเนี่ยเช่นอันนี้คือผลสมมติสมมติว่าจะเป็นผลผลยางนะครับแล้วก็อันนี้ก็ผลผลคลายคายแล้วก็อันนี้ผลกิโลนะครับ อันนี้ผลสปินนะครับผม ซึ่งไอ้ผลพวกนี้เนี่ยมันจะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับบางทีก็จะมีผลโลเกียพวกผลเอ่อผลหิมะผลไฟมาขายนะครับผมซึ่งราคามันก็จะแพงขึ้นตามความแรงของผลนะครับเช่นผลกิโลเนี่ยถ้าซื้อกับเงินเบรีเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับแต่ถ้าซื้อกับ Robux เนี่ยอยู่ที่เจ็ดร้อยประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับเรื่องผลปีศาจแล้วก็นอกจากนี้นะครับผมผลปีศาจเนี่ยยังจะเกิดตาม map ด้วยนะครับซึ่งถ้าถ้าเป็น map แบบว่า map public หรือว่า map รวมเนี่ยก็จะเกิดทุกๆครึ่งชั่วโมงแล้วก็หายในยี่สิบนาทีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟ วี ไอ พี นะครับผมจะเกิดทุกๆหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีแล้วก็จะหายภายในยี่สิบนาทีนั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับเรื่องผลปีศาจของเกมนี้ในในปัจจุบันที่ผมเล่นอยู่นะครับแล้วก็ต่อมาก็คือเป็น เอ็น พี ซี รี stat แล้วก็เอ่อรีผลนะครับซึ่ง เอ็น พี ซี นะครับผมจะมีสองตัวในเมืองนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมจะเป็น เอ็น พี ซี ที่ใช้สำหรับการรี stat point นะครับผมซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าเอ่ออัพ stat ผิดหรือว่าต้องการที่จะรี stat ไปเล่นสายผลสายขาดำหรือว่าสายดาบเนี่ยก็สามารถมารี stat ตรงที่ตัวนี้ได้นะครับซึ่งราคาของมันเนี่ยจะอยู่ที่ สองพัน โกนะครับผมซึ่งที่ผมบอกว่า ฟรีๆเนี่ยคือหมายหมายถึงว่าไม่ไม่ใช้ Robux นะครับผมแต่ยังไงก็ใช้เงินในเกมอยู่ดีเพราะว่าเงินในเกมเนี่ยมันสามารถหาได้เรื่อยๆนะครับผมมันฟรีถ้าเราแค่ขยันก็พอนะครับตามนี้นะครับผมสำหรับ เอ็น พี ซี Restat นะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมอย่างสุดท้ายก็คือ เอ็น พี ซี รีผลนะครับซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับผมอยู่ตรงท่าเรือตรงนี้นะครับซึ่ง เอ็น พี ซี รีผลนะครับผมจะอยู่ที่ราคา พันห้าร้อย โกเท่านั้นนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะรีผลไปเล่นผลอื่นเนี่ยก็สามารถมารีเซ็ตตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยถ้าเราแบบว่าใช้ผลปีศาจอยู่เราต้องการจะเปลี่ยนผลปีศาจเนี่ยเราก็ต้องทำการรีผลก่อนถึงจะเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับผมโอเคตามนี้นะครับแล้วก็เพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับผมสำหรับคนที่มาเกาะนี้ครั้งแรกนะครับผมคือข้างบนตรงนี้นะครับนี่ข้างบนตรงโซนนี้นะครับจะมี log post ของเกาะที่จำเป็นจำเป็นอยู่นะครับเช่นอันนี้นะครับอันนี้คือ log post ของที่นี่นะครับผมเซ็นทรัลพาร์คนะครับคือถ้าใครอยากจะมาดูผลปีศาจที่มันสต็อกเข้ามาหรือใครจะมารี stat รีผลก็สามารถซื้อไอ้ log post ของอันเนี้ยแล้วก็กดใส่ในช่องเก็บของ ช่องแบบช่องตัวเราเนี่ยแล้วก็เปิดขึ้นมาแล้วก็เดินทางมันได้เลยนะครับผมมันจะง่ายกว่านะครับในอนาคตถ้าแบบว่าเรามีอันนี้แล้วไม่ต้องแบบว่าไป Orange Town แล้วนะครับแล้วก็ตรงข้างบนนะครับผมมันจะมีแบบว่าร้านค้าขายสองอย่างนี้อยู่นะครับซึ่งไอ้ log post ตอนนี้เนี่ยผมลองซื้อไปดูเนี่ยมันซื้อได้นะแต่แบบว่าในตัวเรามันจะไม่ขึ้นนะครับว่าเราเนี่ยซื้อแล้วอาจจะแบบว่าอัปเดตในอนาคต map อื่นๆหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะมีอีกอันหนึงก็คือนี่ไอ Whale Post นะครับ Whale Post เนี่ยมันเป็นเกาะที่ใช้จากทางการทำฮาคินะครับผมเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยไอเกาะฮาคิเนี่ยมันไม่มี log post ของฮาคิขายมันมาขายที่นี่นะครับก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับเมืองเซ็นทรัลแนะนำว่าถ้าใครมาครั้งแรกก็ นั่นแหละครับซื้อพวกให้หมดเลยนะครับผมพวก log post ต่างๆเนี่ยก็ซื้อไว้จะได้แบบว่ามาง่ายๆในอนาคตนั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมเอาง่ายๆคือเราแค่มีเงินในเกมเนี่ยประมาณหลักพันเนี่ยก็สามารถรีผลแล้วก็รี stat ได้โดยที่เราไม่ต้องเสีย Robux สักบาทหนึ่งนั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมงั้นผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย